ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงการรีวิวแผนแรทุกคนหรือว่าสอนหาแผนเด็ดแผนแรแผนประจำสัปดาห์อะไรประมาณนี้นะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่า หลังการอัปเดตที่ผ่านมานะครับมีแผนไหนเข้ามาใหม่กันบ้างหรือว่าแผนที่ใครหลายคนถามหานะครับย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้างหรือว่าย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยกันนะครับเผื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับก็ก่อนอื่นนะทุกคนก่อนจะไปเริ่มกันนะครับก็ ชี้แจงกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับแผนที่ใครหลายคนรอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็น 4-2-4 ทุกคนหรือว่า 4-1-1-4 นะครับวันนี้ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาครับหรือว่าหลังการอัปเดตที่ผ่านมานะครับก็คือยังไม่กลับเข้ามาในเกมนั่นเองนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเรื่อยๆเลยกันนะครับวันนี้ก็จะมาทำการ อัปเดตและก็ชี้แจงให้ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับว่าแผนแรที่หลายคนถามหานะครับย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้างหรือว่ากลับเข้ามาหรือยังก็มาทำการอธิบายให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ เช่นเดียวกันกับแผนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับเป็นแผนของ 4132 ที่มี AMF 3 ตัวนะครับสำหรับแผนนี้ก็คือยังไม่กลับเข้ามาเช่นกันนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่ามันจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่นะครับสำหรับแผนนี้ เรามาดูทางฝั่งของแผนที่จะมีการอัปเดตสำหรับคลิปนี้กันบ้างแล้วกันนะครับว่ามีแผนรูปแบบไหนกันบ้างนะครับ ก็เรามาเริ่มเปลี่ยนเกมแผนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็มาเริ่มดูแล้วกันนะครับว่าแผนที่หลายคนถามหานะครับหรือว่าแผนที่ใครหลายคนอยากลองเล่นนั้นคนย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้างก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มที่การเปลี่ยนสโมสรหรือว่าการเปลี่ยนทีมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับแผนแรกที่จะแนะนำในคลิปนี้นะครับก็คือเข้าไปที่ยุโรปกันทุกคนแล้วก็มาที่ลาลิกาสเปนนะครับ เมื่อเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับก็เลื่อนไปที่ทางฝั่งของเกตาเฟ่นะครับตามนี้ได้เลยทุกคน จากนั้นก็กลับมาที่การจัดทีมนะครับกดไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับเป็นแผนของ 4-2-3-1 นั่นเองนะครับ ก็ขออนุญาตเปลี่ยนให้ตรงตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับ มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง2ตัวสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็มีกองกลางตัวรุก1ตัวนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก1ตัวนะครับสำหรับแผนแรกที่มาแนะนำให้ในคลิปนี้นะครับ เรามาดูต่อแผนที่ 2 กันเลยแล้วกันนะครับ มาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมทุกคนก็รอบนี้นะครับ เข้ามาที่ทางฝั่งของ เอเชียกันบ้างทุกคนแล้วก็มาที่ J League 2นะครับ จากนั้นกดไปที่สโมสรที่2ครับทุกคนตามนี้เลยนะครับ จากนั้นก็มาที่การจัดทีมกันเหมือนเดิมทุกคนไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็คือเป็น 4-2-3-1 เช่นกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นคนละรูปแบบกันนะครับ ก็คือเป็นรูปแบบของ AMF นะครับยืนเรียงติดกันกับวิงแบ็กฝั่งซ้ายและวิงแบ็กฝั่งขวานั่นเองนะครับ ก็คือมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง 2 ตัวนะครับแล้วก็มีกองกลางตัวรุก 1 ตัวนะครับปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้านะครับ ที่สำคัญของแผนนี้ก็คือกองกลางคนมันยืนติดกับกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB มากๆเลยนะครับก็ตามภาพที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ก็มีใครชอบกันบ้างหรือใครอยากลองเล่นนะครับก็อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ มาดูต่อแผนต่อไปทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับมาที่เอเชียกันเหมือนเดิมทุกคนก็เดี๋ยวมาดูเลยกันนะครับว่าเป็นแผนรูปแบบไหนนะครับ เข้ามาที่ทีมชาติครับทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เริ่มที่แผนของอิรักกันก่อนเลยเลยกันนะครับ สำหรับแผนของอิรักทุกคนก็เป็นรูปแบบไหนมาดูกันเลยเลยกันนะครับ ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับเป็นแผนหลัง3ทุกคน 3-2-3-2 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนก็ขอเปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับ คนเดี๋ยวขอเปลี่ยนเซนเตอร์แบ็กอีกคนหนึ่งนะครับ นี่ครับทุกคน มีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวนะครับกองกลาง CMF 2ตัวทุกคนกองกลาง AMF 1 ตัวนะครับ วิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็มีกองหน้าตัวเป้าอีก 2 ตัวนะครับ สำหรับ CMF ตรงนี้ทุกคนสามารถปรับเป็น AMF ได้ด้วยทุกคนบอกเลยว่าบุกมันแน่นอนนะครับสำหรับแผนนี้ นี่ครับคนก็ปรับเป็น AMF 3 ตัวไปเลยนะครับ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวขอเปลี่ยนให้แบบตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ครับทุกคน บอกเลยว่าบุกมันแน่นอนนะทุกคนตามนี้เลยนะครับ เป็นแผน 3-5-2 ได้ด้วยทุกคนก็ขออนุญาตแคปไว้ก่อนเลยกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปลองเล่นแล้วกันนะครับสำหรับแผนนี้บุกมันแน่นอนทุกคน เรื่องบุกเอาไว้ก่อนนะครับเกมรับค่อยว่ากันทุกคนสำหรับแผนนี้นะครับก็ใครชอบกันบ้าง อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ มาดูต่อแผนต่อไปทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็อยู่ในส่วนของเอเชียกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทีมชาติทุกคนก็มีอิรักแล้วนะครับ ก็มาดูอิหร่านกันบ้างแล้วกันนะครับ ขออนุญาตหาอิหร่านก่อนทุกคนนี่เลยนะครับ อิรักแล้วก็ต้องอิหร่านนะทุกคนกดไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับคือเป็นแผนของ 4-4-2 นะครับ ทุกคนดูการยืนตำแหน่งนะครับ ทุกคนบอกเลยว่าอันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ นี่ครับทุกคน ขอเปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ CMF ครับทุกคนแล้วก็มีนี่เลยนะครับ แล้วก็ Wing Back ฝั่งขวานะครับ ก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนเป็นแผนของ 4-4-2 นะครับ มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง 2 ตัวนะครับเป็นแบ็กฝั่งซ้ายแบ็กฝั่งขวาทุกคนแล้วก็กองหน้าตัวเป้าและกองหน้าตัวต่ำนั่นเองนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของทีมชาติอิหร่านนั่นเองนะครับ มาดูต่อทุกคนก็อยู่ในส่วนของทีมชาติกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้ามาที่ เอเชียกันเหมือนเดิมทุกคนแล้วก็ทีมชาตินะครับเลื่อนลงมาที่ทีมชาติของ จอร์แดนก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็มาดูเลยกันนะครับว่าเป็นแผนรูปแบบไหนนะครับ ไปที่โค้ชทุกคนเปลี่ยนแผนและ default นะครับสำหรับจอร์แดนก็คือเป็นแผนของ 4141 นั่นเองนะครับ นี่ครับทุกคน ก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอเปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 4141 ของทีมชาติจอร์แดนนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายให้กับทีมชาติของเอเชียอีกหนึ่งแผนนะครับ ก็คือมาดูเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นทีมชาติไหนนะครับ ไปที่เอเชียทุกคนเลยก็ไปที่ทีมชาตินะครับ ก็คือ เป็นทีมชาติของโอมานนั่นเองนะครับ ตามนี้ทุกคนกดไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับ มีหน้าตามาประมาณนี้ทุกคนเป็นแผนของ 4312 นะครับที่กองกลางตัวรับทุกคนมันยืนติดกับเซนเตอร์แบ็กเลยนะครับ ก็ขอเปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับเนี่ยทุกคนมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับ 1 ตัวนะครับกองกลาง CMF 2 ตัวทุกคนกลางตัวรุก 1 ตัวนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก 2 ตัวนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้ทุกคนหรือว่าใครที่ชอบแผน meta จาก PES 2021 นะครับบอกเลยว่าแนะนำมากเลยนะครับสำหรับแผนนี้ ก็ใครชอบอย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ 4312 นะครับ เรามาดูต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ คนไปกันแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับ ก็รอบนี้นะครับยังอยู่ทางฝั่งของเอเชียกันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือไปที่ AFC Champions League นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างคนเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ เป็นสโมสรที่ คล้ายๆกับแมนซิตี้เลยนะครับ สีเสื้อก็คล้ายคนสำหรับสโมสรนี้นะครับ ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับ อันนี้คือแผนของ 4-5-1 คนซึ่งมันคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นปีกต่ำนะทุกคน นี่ครับสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับก็คือเป็นแผนของ 4-5-1 นะครับสำหรับสโมสรนี้ก็ใครชอบก็ไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ เรามาดูลีกอื่นกันบ้างทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ก็คือไปที่ทางฝั่งของลาลิกาสเปนกันบ้างแล้วกันนะครับ ก็เมื่อกี้ไปที่เกตาเฟ่กันแล้วนะครับ ก็รอบนี้นะครับมาดูที่ เนคนสโมสรสุดท้ายกันบ้างแล้วกันนะครับ พามาร์กันทุกคนไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับ อันนี้เป็น 4-1-4-1 เช่นกันทุกคนแต่ว่าปีกมันจะยืนต่ำลงมากว่าแผนเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ก็คือตามนี้เลยนะครับมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกลางตัวรับ 1 ตัวนะครับกลาง CMF 2 ตัวทุกคนสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแผนนี้ แล้วก็แถมให้ลาลิกาสเปนอีกหนึ่งแผนแล้วกันนะครับ ก็คือ มาที่ทางฝั่งของ ยุโรปทุกคนเลยก็มาที่ลาลิกาสเปนดิวิชั่น2ครับทุกคน จากนั้นก็เลื่อนมาที่สโมสรของเลบันเต้นะครับ ขออนุญาตหาก่อนคนนี้เลยนะครับ เลบันเต้ครับทุกคน ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับ คือเป็นแผนของ 4-4-2 แบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็มีทั้งปีกต่ำซ้ายขวาคนเลยก็กองหน้าตัวเป้าอีก 2 ตัวนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนก็เป็นแผนปิดท้ายกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับแผนปิดท้าย 3 แผนก็คือไปที่เซาท์อเมริกาทุกคนแล้วก็ทีมชาติอาร์เจนตินานั่นเองครับทุกคนตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือแผนปิดท้ายของทุกคลิปอยู่แล้วนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าผมทำการปิดท้ายให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับนี่ครับทุกคนอันนี้เป็นแผนของ 4-4-2 นั่นเองนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นแผนที่พอจะทดแทน 4-2-4 ได้นิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีก็คือ 4-2-4 มันยังไม่กลับเข้ามาทุกคนก็ใช้แผนนี้ไปก่อนเลยกันนะครับสำหรับแผนของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ และต่อมาทุกคนก็เป็นแผนปิดท้ายเช่นกันนะครับก็คือเข้ามาที่ทีมชาติครับทุกคนรอบนี้ไปที่ยุโรปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับแล้วก็ไปที่ทีมชาติของสวีเดนนั่นเองนะครับ กดไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับคล้ายๆกับแผนเมื่อกี้นะครับแต่ว่ากองหน้าตัวนี้มันเป็นหน้าเป้าทั้งคู่นะครับไม่เหมือนกับแผนเมื่อกี้ทุกคนเพราะว่าแผนเมื่อกี้มันจะมีทั้งหน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับแต่ว่านี้คือจะเป็นหน้าเป้าทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแผนสุดท้ายก็คือเป็นแผนของทีมชาติเช่นกันนะครับ เข้ามาที่ทางฝั่งของยุโรปคนแล้วก็ทีมชาตินะครับก็คือเลื่อนมาที่ทีมชาติของฝรั่งเศสนั่นเองนะครับตามนี้นะทุกคนจากนั้นก็ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับคือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับเป็นแผนของ 4132 นั่นเองนะครับก็ มีทั้งเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง2ตัวนะครับ วิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคนหน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับ พอทุกคนที่ดูอยู่นะครับชอบแผนไหนกันบ้างหรือว่าใช้แผนไหนกันอยู่บ้างหรือรอแผนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนและที่สำคัญนะครับสามารถเติมได้ทั้ง2ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกันรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า10ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ